คุณเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตกุลได้ถือโอกาสตั้งคำถามแรงๆกลับไปยังพรรคเสรีรวมไทยโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท ซึ่งได้เคยกล่าวไว้ในการให้สัมภาษณ์รายการประชันวิสัยทัศน์ของคุณจอมขวัญไทยรัฐทีวีว่าจุดยืนของพรรคเสรีรวมไทยถ้าได้เข้าไปในสภาแล้วคืออะไร ในขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้กล่าวว่าก็ต้องแก้ไขมาตรา 112 ซึ่งในที่นี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ถูกถามย้ำว่าเป็นการแก้ไขตัวบทใช่หรือไม่ ซึ่งตนได้ตอบว่าถูกต้องและตนได้กล่าวไว้หลายครั้งว่าการนำเอาเรื่องดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายโดยที่ผ่านมามีโทษ 3-15 ปีและศาลมักจะใช้โทษสูงและไม่ให้ประกันแต่จากที่ดูแล้วซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพราะในหมวดนี้มีการรวมเอาอาฆาตมาตร้ายไปรวมอยู่กับโทษการลอบปลงพระชน
ผมฟังการอภิปรายในวันนี้นะครับ ความจริงเป็นการ มาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันนะฮะ แต่ว่าการอภิปรายกลับเป็นการอภิปรายในเรื่อง มาตรา 112 เป็นสำคัญ นะแล้วก็ จะไปทิศทางเดียวกันว่าถ้าเลือกคุณพิธาแล้ว นะจะมีปัญหาเกี่ยวกับมาตรา 112 เกี่ยวกับปัญหาเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับผมขอกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกนะครับในฐานะที่เคยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้มาก่อนนะครับว่าความจริงแล้วเนี่ย กฎหมายดั้งเดิมนะครับตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2499 นะครับ ก็บัญญัติไว้ในมาตรา 112 นะผู้ใดดูหมิ่นหมิ่นประมาทหรือแสดงความอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปีเมื่อปี 2499 นะครับ แล้วนอกจากนั้นในประมวลกฎหมายอาญาฉบับปัจจุบันเนี่ยนะฮะ มาตรา 116 นะครับผู้ใดกระทำการให้ปรากฏแก่ประชาชนนะครับด้วยวาจาหนังสือวิธีอื่นใดเนี่ยนะครับเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน7 ปี และความผิดเกี่ยวกับศาสนาผู้ใดกระทำการ ใดๆแก่วัตถุ สถานนั้นเป็นที่เคารพในทางศาสนาของหมู่ชนเป็นการเหยียดหยามศาสนาต้องลงโทษจำคุก นะตั้งแต่1 ปีถึง7 ปีคือเดิมกฎหมายก็วางไว้นะฮะว่าไม่ว่าชาติศาสนาพระกษัตริย์ถ้าใครไปดูหมิ่นต้องระวังโทษจำคุกนะ ตั้งแต่1 ปีถึง7 ปีต่อมาเมื่อปี 449 มีแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา จากมาตรา ในมาตรา 112 เป็นจำคุก นะครับ ในปัจจุบันเป็นจำคุกไม่เกินตั้งแต่3 ปีแต่ไม่เกิน15 ปี เราแค่นี้เราก็เห็นว่าประมวลกฎหมายอาญาเนี่ยสามารถแก้ได้นะครับ ไม่ใช่แก้ไม่ได้นะแก้ได้ แล้วคำสั่งคณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2519 นะครับ ข้อ 1 ให้ยกเลิกความในมาตรา 112 แห่งประมวลกฎหมายอาญาและให้ใช้ข้อความดังต่อไปนี้แทน มาตรา 112 ผู้ใดดูหมิ่นประมาท อาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีและทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่3 ปีถึง15 ปีข้อ 1 ยกเลิกได้นะครับข้อ 2 ให้ยกเลิกความในมาตรา 118 แห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อ 3 ให้ยกเลิกความในมาตรา 113 มาตรา 133 มาตรา 134 มาตรา 135 และมาตรา 136 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ข้อ 4 ให้ยกเลิกความในมาตรา 138 แห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อ 5 ให้ยกเลิกความในมาตรา 198 แห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อ 6 ให้ยกเลิกความในมาตรา 206 แห่งประมวลกฎหมายอาญาข้อ 7 ให้ยกเลิกความในมาตรา 326 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ข้อ 8 ให้ยกเลิกความในมาตรา 328 แห่งประมวลกฎหมายอาญาและข้อ 9 ให้ยกเลิกความในมาตรา 393 แห่งประมวลกฎหมายอาญา ที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดเนี่ยนะเพื่อจะกราบเรียนท่านประธานและท่านสมาชิกให้ได้รับทราบว่าการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องปกติ รัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศเรายังแก้ได้นะครับแล้วทำไมประมวลกฎหมายอาญาเราแก้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอใช้เวลานี้ในการเสนอ ประสบการณ์ให้ท่านฟังนะครับในฐานะผมเคยถูกดำเนินคดีในข้อหานี้มาก่อนนะครับจาก นายกอดีตนายกรัฐมนตรีแต่ผลที่สุดอัยการก็วินิจฉัยว่าคำพูดประโยคดังกล่าวไม่มีข้อความใดที่แสดงให้เห็นถึงเป็นการหมิ่นประมาทใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่3เป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังแต่อย่างใดอีกทั้งไม่เป็นการอาฆาตมาตร้ายหรือดูหมิ่นพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชยาแต่พฤติการแสดงให้เห็นว่าผู้ต้องหาคือผมนะคิดใคร่ครวญที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือดูแลสถาบันเบื้องสูงให้ดียิ่งขึ้นนะครับขนาดเรานะตั้งใจที่จะทำงานให้สถาบันพระกษัตริย์นะยังถูกยัดเยียดข้อหาได้และพี่น้องประชาชนนะถ้าใช้กฎหมายนี้ต่อไปจะไม่ถูกยัดเยียดหรือครับเพราะฉะนั้นผมมีความเห็นว่าในการแก้ไขมาตรา 112 เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับ